สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านใน อี พี ที่หกร้อยห้าสิบแปดค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องปัญญาพระบ้าน อี พี ที่หกห้าแปดกันนะคะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นรายการที่สามวันนี้นะคะ เป็นพระรอดและพระซุ้มกอนะคะ พี่วันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะ ในราคาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขแปดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมสามหัวห่วงเลยนะคะ องค์นี้เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงรมดำค่ะหรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งขอเปิดด้วยนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆ เป็นบล็อกกล่องไม้ขีดนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาหลวงพ่อทวดท่านชัดนะคะ เป็นบล็อกไม้ขีดนะคะพี่ๆ เนื้อเปียกทองนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับพี่ๆได้ชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นปีศูนย์แปดนะคะพี่ๆนี่ค่ะ วจุดจจุดนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ เป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดค่ะ หลวงพ่อทวดท่านได้รับรายการนี้นะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เนื้อเปียกทองงามๆเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะนี่ค่ะหนาๆเลยนะคะพี่ๆ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นหลังหนังสือค่ะ เนื้อเปียกทองเช่นกันนะคะพี่ๆ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ เป็นฐานดอกบัวสองชั้นนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูมือนะคะ พิมพ์ชัดนะคะ หน้าคมลายเส้นคมนะคะ ดวงตาจมูกไม่บี้นะคะพี่ๆ ปล่อยเลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้า สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเก็บกันให้ทันนะคะ เป็นหลังหนังสือค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รายการนี้ปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขสามค่ะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้เลยนะคะ พี่ๆจะได้รับไปทั้งหมดสององค์เลยนะคะ ปล่อยคู่ค่ะ คู่นี้ท่านใดรับนะคะ เดี๋ยวน้องแจ้งราคาให้เลยนะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ คู่นี้ท่านใดรับนะคะ ได้รับไปถึงสององค์ขอปล่อยแบ่งปันคู่นี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆเป็นพระรอดนะคะ เป็นพิมพ์พระรอดค่ะ นี่ค่ะ เป็นบุทองเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะ องค์เล็กผู้หญิงท่านใส่ได้เลยนะคะ และอีกองค์เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เนื้อบุทองงดงามเลยนะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดคู่นี้ท่านได้รับนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังอักขระไว้ว่าโชคดีมีลาภนะคะ งดงามจริงๆค่ะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ โชคดีมีลาภนะคะ เป็นของขวัญให้ฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะพี่ๆที่ท่านเคารพนะคะ ให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ คู่นี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้ขอปล่อยเลยนะคะพี่ๆจะได้รับคาถาบูชาหลวงพ่อทิมนะคะนี่ค่ะตั้งนะโมสามจบนะคะ วัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ พร้อมเหรียญนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ ท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยเลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีตราวัดด้วยนะคะพี่ๆพร้อมเหรียญเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นหลังยันห้านะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอรหันต์ค่ะ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ๆงานฝังลูกนิมิตนะคะ หลังยันห้ารุ่นอรหันต์นะคะ สัมพุทโธนะคะพี่ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยสี่ร้อยบาทเท่านั้นได้พระคาถาบูชาหลวงพ่อทิมไปด้วยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะพี่ๆต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ องค์นี้นะคะ พระยอดขุนพลเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ พระยอดขุนพลค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์งดงามเลยนะคะพี่เป็นพระกุเดิมๆเลยนะคะพี่ดูผิวพระนะคะเป็นเนื้อสนิมแดงค่ะเนื้อชินสนิมแดงนะคะท่านใดรับรายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพระยอดขุนพลนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะพี่ๆไม่รอช้านะคะ รายการนี้พร้อมเลี่ยมค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะพี่ๆองค์ลงรักปิดทององค์งามเลยนะคะ เนี่ยค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะฐานท่านสูงอกท่านเต็มค่ะผิวพระเดิมๆเลยนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆฝั่งเม็ดพลอยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะ ท่านใดรับรายการนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะวันนี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเผายอดนิยมอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะวันนี้ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะพี่แบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเฉพาะวันนี้ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะพี่ๆนี่ค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นของขวัญฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะองค์นี้นะคะพระซุ้มกอท่านใดศรัทธานะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขแปดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะนี่ค่ะเลี่ยมนะคะกรอบฝั่งพลอยนะคะพี่ๆงดงามเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่หน้าตาเหรียญท่านชัดท่านได้รับรายการนี้ปล่อยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่สนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขเก้าค่ะองค์นี้นะคะเป็น เป็นพระพิมพ์ฐานสูงนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระกุอยุธยานะคะท่านใดสนใจนะคะเนื้อบูทองเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ดูนะคะคราบผิวพระองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาท่านชัดเสียนท่านแหลมงดงามนะคะคิ้วท่านโค้งค่ะพี่ๆดูนะคะ เป็นพระกุเดิมๆของอยุธยานะคะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะท่านใดรับรายการนี้ปล่อยเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะวันนี้ให้ทานกันนะคะนี่ค่ะก้นก็จะเป็นก้นเต็มเลยนะคะพี่ฐานท่านเต็มนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขสิบค่ะรายการนี้เป็นรูปหล่อปั๊มนะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัด พิจิตรนะคะเป็นปีหนึ่งห้าค่ะ เป็นองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะใต้ฐานก็จะต่อโค้ดชัดนะคะมีเพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะมือท่านนะคะชัดนะคะหน้าตาท่านชัดจมูกไม่บี้นะคะใบหูหน้าตาท่านนะคะพร้อมกล่องเดิมๆท่านได้รับปล่อยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ ก็จะอักขระด้วยว่าหลวงพ่อเงินนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะท่านใดนะคะศรัทธาพระสมเด็จนะคะคู่นี้ท่านใดรับนะคะจะได้รับองค์พระนะคะด้านหน้าจะเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะพี่ด้านหน้าเป็นเลี่ยมเปิดนะคะแต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมปิดนะคะพี่ท่านใดรับคู่นี้ปล่อยให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะพิมพ์ใหญ่ค่ะวัดระฆังองค์ลงรักปิดทององค์งามเลยนะคะพี่นี่ค่ะคราบทองเสียนแหลมๆทะลุซุ้มมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะคะพี่อีกองค์ก็องค์ลงรักปิดทองคู่นี้ท่านได้รับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเลี่ยม เลี่ยมปิดผิวองค์พระไว้นะคะนี่ค่ะเลี่ยมพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะท่านได้รับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะคู่นี้นะคะจะได้รับนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะเป็นเหรียญนะคะ นี่ค่ะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองงามเลยนะคะมีคราบทองเดิมๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆแล้วก็คราบทองผิวพระเดิมๆเลยนะคะมาพร้อมเหรียญพ่อทวดค่ะวัดช้างให้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะวันนี้พี่ๆได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ สององค์นะคะพี่ๆท่านได้รับสององค์นี้นะคะวันนี้น้องปล่อยเลยนะคะได้รับไปเลยนะคะขอปล่อยคู่คู่นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ คู่นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดนะคะปิดทันในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับไปสององค์เลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็น หมายเลขสิบสามนะคะรายการที่สิบสามองค์นี้ก็ปล่อยคู่เช่นกันนะคะพี่ๆจะได้เหรียญนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมหูพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ แล้วก็เป็นคอน้ำเต้านะคะพี่ๆเป็นเนื้อตะกั่วนะคะคอน้ำเต้าองค์นี้ค่อนข้างหนักเลยนะคะแล้วเวลาเขย่านะคะพี่ๆมีประหลอดนะคะด้านในด้วยนะคะเนื้อหามวลสารครบค่ะพี่ๆแล้วก็ถักด้วยสายสิญจน์ผ้ายันมงคลนะคะ คอน้ำเต้าของหลวงปู่สุขแล้วก็เหรียญหลวงปู่สุขท่านใดสนใจนะคะปล่อยคู่นี้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ค่ะรายการนี้ก็ขอปล่อยคู่เช่นกันนะคะพี่จะได้รับนะคะเหรียญพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะเป็นเหรียญปีสามหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะองค์ลงรักปิดทองงามเลยนะคะพี่ๆให้ทันกันนะคะมาพร้อมพระกิ่งหลวงปู่ดูค่ะพร้อมเลี่ยมค่ะคู่นี้ท่านได้รับนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ องค์ลงรักปิดทองงามๆเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะพระกิ่งก็จะอักขระไว้ว่าหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะคู่นี้ท่านได้รับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบห้าค่ะรายการนี้ก็ขอปล่อยคู่เช่นกันนะคะพี่จะได้รับไปสององค์เลยนะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเลี่ยมจับขอบนะคะพี่ๆเปิดโชว์องค์เนื้อพระเห็นชัดนะคะเนี่ยค่ะซุ้มยกสวยๆงดงามเลยนะคะ มาพร้อมชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่ๆคู่นี้ท่านได้รับห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะคู่นี้นะคะพี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้านหลังก็เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ สวยมากๆเลยนะคะได้รับไปถึงสององค์นะคะคู่นี้ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะพี่ จัดส่งฟรีเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบหกนะคะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆเลี่ยมนะคะนี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เลี่ยมกันน้ำหนาๆเลยนะคะท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ดูหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะนี่ค่ะจมูกท่านโด่งงดงามเลยนะคะเป็นพิมพ์เตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีสี่ร้อยบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะจมูกท่านโด่งค่ะไม่บี้นะคะดวงตาลายเส้นนะคะพี่งดงามค่ะ นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆดูกรอบเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ แกะลายไทยงดงามค่ะปล่อยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเก็บได้เก็บเท่านั้นนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมค่ะพี่ๆหลวงพ่อมุมนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะเนี่ยค่ะพร้อมหูห่วงเลยนะคะ เหรียญพ่อมุมค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆอายุท่านนะคะแปดสิบเก้าปีค่ะ หลวงพ่อมุมท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่หากสนใจอย่างไรโทรเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะคะ รายการนี้ขอปล่อยคู่นะคะ พี่ๆคู่นี้นะคะ เป็นหลวง พ่อทวดวัดช้างให้เป็นเม็ดแตงนะคะ พี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ พี่ๆได้รับองค์พระพอองค์นี้พร้อมเลี่ยมไปเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะ คู่นี้ท่านได้รับนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะลงยาค่ะ คู่นี้นะคะท่านได้รับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะคะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเช่นกันนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะ ท่านได้รับนะคะ ทั้งสองพิมพ์เลยนะคะ ได้รับไปถึงสององค์ ขอปล่อยคู่นี้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ดูนะคะ เนื้อหามวลสารนะคะพี่ๆครบนะคะ เป็นพระเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ คู่นี้นะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะ พี่งดงามค่ะ หาพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้ได้ยากนะคะ คู่นี้ท่านได้รับนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเฉพาะวันนี้ อี พี นี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะ พี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดปล่อยคู่นะคะ พี่ๆจะได้รับไปทั้งหมดสององค์เลยนะคะ องค์แรกนะคะเป็นหลวงพ่อหลิวค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจนะคะพี่หลวงพ่อหลิวนะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมนะคะ เป็นหลวงพ่อหลิวเช่นกันค่ะ เป็นรุ่น ปางเปิดโลกนะคะ พี่เป็นพระปางเปิดโลกนะคะ คู่นี้ท่านได้รับนะคะ น้องขอไปแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆคู่นี้นะคะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ค่ะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะพี่ๆนี่ค่ะใต้ท้องเต่านะคะ งดงามค่ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ คู่นี้ท่านได้รับน้องปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะพี่มากันที่หมายเลขยี่สิบสองค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้ปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะ วัดช้างให้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ คู่นี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่หลวงพ่อทวดหน้าตาท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หรือให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ องค์เล็กแบบนี้นะคะพี่ท่านใดมีสร้อยอยู่แล้วก็สวมได้เลยนะคะนี่ค่ะนำเป็นจี้ห้อยพระได้เลยนะคะพี่ท่านใดรับนะคะคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากท่านนะคะรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ววันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระนะคะชัดเจนเลยนะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะพี่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ